วันนี้จะให้น้องปายมาบวกเลขนะคะ ผ่านการปั้นนะคะ เอาน้องปายเอาเลข6ไปไว้ข้างหน้าเครื่องหมายบวกลูกเลข6เลข6นะคะ เลข6บวกกับเลข3ลูกเลข3ค่ะ ทีนี้น้องปายทำเลยนะคะ ลงมือทำเลยค่ะ
1 2
เลตเตอร์นั่งรอก่อนลูก เดี๋ยวคุณครูจะเรียกนะคะ
4 5 6 1 2
เดี๋ยวถ่ายจักหน่อย
3
โอเค หลังจากนั้นทำยังไงคะ
เอามารวมกัน
รวมกันนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
9 หลังจากนั้นทำยังไงคะ
เอามาใส่
เอาเลข9ใส่นะคะ ทีนี้อ่านดูสิลูก6
6 บวก 3 เท่ากับ9
เยี่ยมมากค่ะ